วันนี้ซื้ออะไรมาจากไดโซะ มาดูกัน ไหนไม่ชอบเหรอ อุ๊ยอุ๊ยเจ๊ดูสิดูสิ ดูที่มันมีซื้ออะไรมา นี่ค่ะ อย่างแรก เป็นพรม ในห้องน้ำอ่ะทุกคน เนี่ยเวลาปูออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นคอหมากับตัวหมาน่ารักมาก น่ารักไหมดูสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตับชอบครับ โอเค ต่อมาค่ะซื้ออันนี้มา ตุ้ง นี่ เอามาให้คนละตัว มันคือที่ใส่หัวน่ารักน่ารัก เดี๋ยวใส่เลยได้ปะ มา เจ้าต้องโดน เจ้าจะต้องเป็นกบ เจ้าหมาน้อย <laughs> นี่ น่ารักปะ <laughs> ตับเองครับจำตับได้เปล่า น่ารักไหม มาอาเต้ก็ไม่พ้นหรอก มาเลย <laughs> มาใส่กัน อาเต้บอกมามีทำอะไรพี่มามีทำอะไร น่ารัก โอ๊ยตับถอดได้แล้วอ่ะ อาเต้ ทำหน้าให้มันมีความสุขหน่อยสิลูก เอ๊ะ มีความสุขมากเลย ตับเอามา ดูมัน มานี่ เอาเข้าบ้านไปแล้วทุกคน อ่ะ ไปลาเต้ นิ่งสนิท เอา ไม่ถอดสิลูก เออ ใส่ไว้น่ารักดีนี่ อ่ะ ช่วยแบบนี้ดู ไหนแล้วมีอะไรอีก อ้าว อันนี้ เอา แหม ใส่ให้มันน่ารักหน่อย อ้าว นี่ อันนี้ค่ะทุกคน เขาเรียกว่าถุงเก็บอึของหมา ก็จะเป็นกระดูกตัวนี้ไว้ใส่ถุง มีประโยชน์มาก พกพาดีมากทุกคน คือว่าที่ซื้อเนี่ยทำหาย ก็เลยต้องซื้อใหม่ หกสิบบาทค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหมา มันคือที่เป่าลมแบบ เป่าไล่ฝุ่นตามคีย์บอร์ดหรือว่าเลนส์กล้องอะไรเงี้ย หกสิบบาทเหมือนกัน หมดแล้วทุกคน หมอแบ อ่ะ มาเลย มาใส่ให้เขาดูก่อน ให้ทุกคนเห็นความน่ารักก่อนลูก นี่ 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 อ่ะ มา มาคู่ มาคู่ มา มาน่ารัก น่ารัก น่ารักปะ <laughs> เออ น่ารักจังเลย ไม่มี
A few moments later.
เอาล่าสุดจากหมวกมันปลอกคอแล้วเหรอลูก น้องจี้ น่ารักจัง ตับขา งอน งอน ตับไม่ชอบอ่ะลูก พี่เต้เขายังอะแดปเป็นเนี่ย เห็นไหม ปลอกคอน่ารักเดียว นี่หนูน่ารักลูก อะ ตุ๊บตับ อะ ให้ใส่เป็นหมวก เอามานี่นะ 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 อย่าอย่าทำแบบนี้อย่าโอ้ยเดี๋ยวขาด เอาไม้มากินขนมกินขนมเอาไม้มาตีเด็กดื้อไม้มาตีอุ้ยมันกัดจริงจังอุ้ยมันกัดจริงจังปล่อยนะปล่อยนะ ปล่อย ปล่อยกินขนม ไม่ต้องเลยไม่ให้หรอกไอ้ดื้อ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งติ๊งๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ ติดตามพวกเราได้ทั้งที่ Facebook และ YouTube 2T Diary ค่ะ